ตกนรกกัน
ฮะ นี่ฉันตายแล้วเหรอ
ใช่ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ตายแล้ว จริงเหรอ ทำไมไม่เหมือนนรกเลย เพราะที่นี่คือโลกมนุษย์ อ้าว นายว่าตกนรกแล้ว ก็พวกนายไม่ตกนรกไง ฉันจะให้เล่นเกม ถ้านายชนะนายจะได้ขึ้นสวรรค์ จริงเหรอ ช่วยบอกผมที
ใช่ ใช่ บอกพวกเราให้หมดเลย
กฎก็มีอยู่ว่า ให้พวกนายโหวตว่าใครจะได้ลงนรก ถ้าคนนั้นได้หนึ่งโหวตก็จะตกนรก แต่ถ้าได้สองโหวตจะได้ขึ้นสวรรค์ ตกลงไหม ผมตกลง
ผมก็ตกลง
ผมด้วย โอเค มาเริ่มเกมกันเลย ให้พวกนายคิดว่าอยากให้ใครตกนรก ให้เวลาแค่ 10 วิเท่านั้น
เราจะทำยังไงดีอะ อ๋อ เลือกคนที่เกลียดละกัน ไอ้ชุดดำ แกเคยหลอกฉัน ฉันจะโหวตนาย
ฉันรู้แล้วว่าจะโหวตใคร ไอ้ชุดดำแกโดนแน่ ฉันไม่โหวตใครดีกว่า ให้มันไปเกิดใหม่ ได้แล้วใช่ไหม ใช่ครับ พวกเราได้แล้ว เอาล่ะ ใครจะบอกเป็นคนแรก
ผมเลือกชุดดำ
ทำไมอ่ะ ผมก็เหมือนกัน ผมเลือกชุดดำ แล้วชุดดำล่ะ นายเลือกใคร ผมไม่เลือกใคร
ฮะ จริงเหรอ
โอเค ชุดดำนายได้ขึ้นสวรรค์ บายบาย ไอ้พวกโง่
อ้าว
อ้าว ส่วนพวกนายกลับไปเกิดใหม่ ถ้าอยากให้มีต่อคอมเมนต์มา